สวัสดีค่ะ ชื่ออธิษฐานเกตอาภรณ์นะคะ จากบริษัท Lily Belle นะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ บริษัทของเราก็จะทำเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ จากในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือตอนนี้นะคะ บริษัทเราก็จะทำเกี่ยวกับสบู่ ยาสระผม ครีมทาผิวนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมแห้งนะคะ ที่ทำจากดอกไม้ธรรมชาตินะคะ แรกเริ่มนะคะ เราก็ได้นำเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวนะคะ เข้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะ โดยทำเป็นสบู่นะคะ เราก็สกัดเอาเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะ มาทำเป็นตัวสบู่ธรรมชาตินะคะ โดยใช้ตัวของฟักข้าวเนี่ยค่ะ จากชุมชนนะคะ ที่ปลูกนะคะ ในบริเวณรอบๆนะคะ มาทำเป็นสบู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอผ่านไปเรารู้สึกว่าเราควรจะพัฒนาตัวสมุนไพรเนี่ยให้เติบโตขึ้น เราก็เลยคิดที่จะทำเป็นครีมหรือว่าเซรั่มนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เลยเข้าร่วมโครงการนะคะ ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ เชิงพื้นที่เพื่อสุขภาพและความงามนะคะ ก็หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ทางโครงการก็จะนำเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวนะคะ ไปทำการสกัดนะคะ แล้วก็ตรวจวัดปริมาณสารให้เรานะคะ ว่าเราได้ปริมาณสารเท่าไหร่เหมาะสมแค่ไหนนะคะ ในการมาผลิตครีมนะคะ จากนั้นก็เริ่มสอนนะคะ ให้เราสกัดทอดหรือว่าเอาสารให้ได้ออกมาสูงสุดนะคะ แล้วก็มาสอนวิธีการทำครีม จับมือทำเลยนะคะ โครงการนี้ดีมากนะคะ แล้วก็ให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับการผสมส่วนอย่างไรนะคะ ให้เนื้อครีมได้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เราก็ได้ชื่อของครีมตัวนี้มาว่า G Active Brightening Cream นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีแนวคิดว่าจะเอาสมุนไพรครีมฟักข้าวตัวนี้นะคะ ไปกระจายในตลาดไทยนะคะ ให้คนไทยได้ใช้ของไทยแล้วก็ของถูกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ใช้แล้วเห็นผลนะคะ โดยมีการทำการวิจัยแล้วก็วัดคุณภาพของสินค้าได้ดีนะคะ แล้วก็คาดว่าอนาคตนะคะ ก็จะส่งไปที่ตลาดต่างประเทศนะคะ อยากให้ คนทั่วโลกนะคะ ได้รู้จักสมุนไพรฟักข้าวตัวนี้นะคะ ว่าเขามีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการดีพร้อมเซ็นเตอร์ทรีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทางด้านแพคเกจจิ้งนะคะ ตัวเนื้อครีมนะคะ การสกัดนะคะ รู้สึกว่าโครงการนี้นะคะ ให้ความคุ้มค่านะคะ กับบริษัทของเรามากๆนะคะ ก็ขอบคุณบุคลากรทุกคนนะคะ ที่ให้ความต้อนรับนะคะ แล้วก็อบอุ่น แล้วก็ให้ความรู้ของเราอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะคะ ขอบคุณมากค่ะ